สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆคน ยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ช่อง Poona USA นะคะ วันนี้นะคะจะมาพูดถึงนางสาวริดซี่นะคะ หรือว่าชื่อทางการของนางก็คือริดสีดวงนะคะ หรือภาษาบ้านๆเขาเรียกว่าริดสีดวงในหูดากพี่น้อง นางสาวริดซี่นี้นะคะ มันเกิดขึ้นกับสาวๆ หรือว่าหนุ่มๆนะคะ ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องการถ่ายไม่เป็นกิจวัตรประจำวัน และอีฉันก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับนางสาวริดซี่นะคะ เพราะว่าสมัยก่อน การถ่ายระบบขับถ่ายนี้จะไม่เป็นกิจวัตรประจำวัน ก็เลยเกิดมีอาการถ่าย 2 วัน 3 วันถ่ายที แล้วก็นางสาวริชชี่นี้ก็จะมาเยือน นางจะมาเยือนทันที แล้วก็มีปัญหาตอนมาอยู่อเมริกาใหม่ๆ ช่วงอยู่ที่ไอซ์แลนด์เนี่ยจะไม่มีระบบการขับถ่าย คือนางสาวริชชี่นี้จะไม่มาเป็นเพื่อน คือไม่มีอาการอะไรเลย คือปกติ แต่พอย้ายมาอยู่อเมริกา ระบบการย่อยของอาหารหรือว่าการรับประทานอาหารมันไม่เหมือนกัน คือสมัยก่อนจะเป็นคนไม่ทานเนื้อ จะทานปลาแล้วก็ทานพวกผัก พวกคือเนื้อไก่นี้จะทานน้อยมาก แต่ส่วนมากจะทานเนื้อปลาแล้วก็ผักผลไม้เยอะ พอมาอยู่อเมริกาช่วงที่อยู่ไอซ์แลนด์ก็เลยไม่ค่อยมีเพื่อนเป็นนางสาวริชชี่ นางสาวริชชี่นี้จะไม่ค่อยมาคบเลย เพราะว่าเราเป็นคนที่กินอาหารถูกสุขลักษณะและกินอาหารที่มีสุขภาพ พอย้ายมาอยู่อเมริกา มารับประทานอาหารมาทานเนื้อ เพราะเนื้อที่อเมริกานี่อร่อยมาก อร่อยจริงๆ รสชาตินี่กลมกล่อม เนื้อนี่หอมชวนรับประทาน แล้วก็มันถูกอีกอย่างพวกไก่ พวกเนื้อหมู พวกเนื้อวัว พวกอาหารนี่มันถูกที่อเมริกาใช่ไหม แล้วก็ ระบบการขับถ่ายมันก็มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ นางสาวริชชี่ก็เลยมาขอเป็นเพื่อน มาสมัครเป็นเพื่อน เราก็รับไว้ซะโดยดี มันก็มีอาการว่าเกิดขึ้นว่าระบบขับถ่ายเราผิดปกติ นางสาวริชชี่ก็เลยมาขอเป็นเพื่อน มาขออยู่ด้วยนะคะ เพราะอีฉันก็เลยรับไป นั่นแหละในที่สุด นางสาวริชชี่ก็เลยมาอยู่กับอีฉันตลอดนะคะ แต่ พอมันมีปัญหามากๆ มันก็จะเริ่มมีอาการ มีหน่อโผล่ออกมา นางสาวริชชี่ ขอบอกว่า ฉะนั้นนะคะ ถ้านางสาวริชชี่มาขอเป็นเพื่อน อย่ารับเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าคุณจะมีปัญหาในระบบขับถ่ายแน่นอนนะคะ <laughs> อีฉันคนหนึ่งนะคะ ตอนแรกๆอีฉันก็ไม่คิดไม่ทบทวน ไม่ ตระหนักไม่ เช็คประวัติว่านางสาวริชชี่นี้จะมาดีหรือไม่ดี อีฉันก็ไม่ได้คิดไง ก็ ตกลงเป็นเพื่อนนะคะ พอคบกับนางสาวริชชี่ พอประมาณ อาการนางก็เริ่มออก เราก็รู้สึกแย่นะคะ ก็เลยต้องตัดสินใจไปหาหมอนะคะ หมอเขาก็เลยบอกว่าให้ รับประทาน ผักผลไม้ แล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆ แล้วก็ พยายามอย่า รับประทานพวกอาหารที่เป็นพวกแป้ง โดยเฉพาะคล้ายๆกับพวก พิซซ่า หรือว่าอะไรพวกไอ้ขนมปังเยอะๆ หรืออะไรที่มันทำให้ระบบการย่อยมันไม่ดี อย่าไปรับประทานเยอะพยายามหลีกเลี่ยง เพราะว่าริชชี่เนี่ยถ้าเขามาอยู่กับคุณเนี่ยเขาติดคุณนะ นางสาวริชชี่นี่นะริชชี่ดวงในหูดากนี่นะ ถ้าเขามาอยู่กับคุณเขามาขอคุณเป็นเพื่อนเขาจะออกไปยากนะคะเพราะเราติดกับเราแล้วนะคะ มันจะยาก ถ้า ถึงขั้นว่า มา ปลูกบ้านอยู่นะคะ ออกมาเป็นหนอๆหนอๆอย่างนี้นะ ไปยากนะคะ นางสาวริชชี่นะคะ ฉะนั้นนะคะ ต้องคอยระวังกันนะ ต้องคอยระวังนางสาวริชชี่นี่ อย่ารับมาเป็นเพื่อนเด็ดขาดนะคะ ทุกวันนี้นะคะ ปูนา ถ้า เกิดอาการท้องผูกท้องอะไร ปูนานี่กลัวมาก กลัวนางสาวริชชี่นี่จะมาขอเป็นเพื่อนนะคะ ปูนาระวังมากนะคะ ก็อยากจะเตือนนะคะ สาวๆนะคะ พยายามรับประทานอาหารที่มีกากเยอะๆ รับประทานอาหารที่ อย่าไปทานพวกไอ้ แป้งโดยเฉพาะพิซซ่าเนี่ยพวกพิซซ่าพวกอะไรที่มันทำให้เราถ่ายยากเนี่ย พยายามหลีกเลี่ยงนะคะอาหารที่ไม่มีกากอย่าไปทานมากเพราะยิ่งอายุมากขึ้นเนี่ยริชชี่เขาจะมาเยี่ยมคุณนะคะเขาจะมาขอเป็นเพื่อนคุณนะคะ และอย่าไปรับเขาเด็ดขาดเพราะว่าถ้าเขามาอยู่กับคุณนะคะนางสาวริชชี่นี้เขามีอันตรายกับเรานะคะมันจะทำให้เรามีอาการแสบหูดากแสบปวดนะคะปวดนะคะระบบขับถ่ายมันจะยากนะคะก็วันนี้นะคะก็มาเล่านะคะเรื่องนะคะเกี่ยวกับนางสาวริชชี่นะคะหรือว่าชื่อทางการนะคะก็คือริชสีดวงหรือภาษาบ้านๆก็ริชสีดวงในหูดาก <laughs> เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะระวังกันนะคะอย่าให้นางสาวลิชชี่เข้ามาใกล้คุณเด็ดขาดดูแลตัวเองกินอาหารที่มีกากเยอะๆจะทำให้คุณถ่าย ท้องนะคะ ทุกวัน โดยที่คุณไม่ ระบบขับถ่ายไม่ผิดปกติมันจะทำให้คุณ ไม่ต้องไปคบกับนางสาวลิชชี่เพราะว่าถ้าวันไหนที่ระบบขับถ่ายของคุณผิดปกตินะคะนางสาวลิชชี่นี้เขาจะมาอยู่กับคุณเขาจะมาขอเป็นเพื่อนคุณโดยที่คุณไม่มีข้อแม้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เยอะๆนะคะแชร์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 เข้าไปนะคะ <laughs> มาเล่าสู่กันฟังเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวเจอกันค่ะบ๊ายบาย